วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมกับวิสาหกิจชุมชนโกโก้งาวจังหวัดลำปางครับซึ่งต้องบอกว่าได้เจอกับพี่โอครับซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้มากๆเกี่ยวกับโกโก้ไทยครับเพราะพี่โอครับเป็นคนที่ทำทั้งแปลงปลูกครับแล้วก็รับซื้อผลผลิตโกโก้จากเกษตรกรครับในจังหวัดลำปางครับเดือนเดือนหนึ่งนี่เขาบอกว่าเขารับซื้อเนี่ยนะครับเป็นตันสองตันเลยนะนำมาแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งของโกโก้ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเมล็ดโกโก้ปัจจุบันเนี่ยราคาสูงขึ้นมากนะครับการแปรรูปของโกโก้ก็เป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นถ้าเทียบกับแต่ก่อนครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโกโก้ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจที่ไม่มีอนาคตอีกแล้วนะครับมันเป็นพืชเศรษฐกิจทองคำเลยก็ว่าได้ครับเพราะราคาตอนนี้คือโอ้โหราคาดีกันมากนะครับใครที่ยังไม่รู้จักโกโก้ไทยนะบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมกันอยู่สามตัวนะครับหนึ่งก็คือชุมพรนะครับสองก็คือ ไอ เอ็ม วัน นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าโอ้โหเป็นอีกตัวที่นิยมกันมากๆครับคือ ไอ ซี เอส เก้าสิบห้า เป็นโกโก้ที่จะมี butter ค่อนข้างสูงครับทำให้เวลานำมาแปรรูปเป็นช็อกโกแลตแล้วเนี่ยมันมันว้าวจริงๆนะครับพี่